สวัสดีค่ะ พบกับคำภูเงินฟาร์มCHANNEL เนาะ EP นี้นะคะ เราจะมาฉีดฮอร์โมนเนาะ ฮอร์โมนเหนี่ยวนำการเป็นสัด นะคะ ให้แม่พันธุ์ที่มันหย่านมออกมาแล้วมันบ่เป็นสัดโดนๆเนาะเรากระตุ้นโดยวิธีธรรมชาติแล้วนะคะ เรากระตุ้นด้วยวิธีธรรมชาติแล้วเนาะ แต่ว่ามันยังไม่เป็นสัดเลย เราก็เลยจะฉีดฮอร์โมนให้มันนะคะ เจต้าเวทนะ ซื้อยาค่ะ มันก็จะเป็นเม็ดๆ เป็นเม็ดๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ผสมด้วยน้ำกลั่นนะ เป็นแบบนี้ เป็นเนี่ยเขาเรียกเซตหนึ่ง เซตหนึ่งนะ 1เซต260 บาทนะคะ มีขายตามร้านขายอาหารสัตว์ที่มียาขายพร้อมเนาะ เนี่ย มองเห็นไหม เนี่ยเขาเรียก ฮอร์โมนเหนี่ยวนำการเป็นสัดนะคะ ชื่อ ยี่ห้อมันคือเจตเวทนะ วิธีผสม กะ เอาเข็มสลิงนะคะ ดึงน้ำกลั่นออกมาก่อน ดึงน้ำกลั่นออกมา อันนี้มันต้องแช่แข็งมากนะคะ แช่ให้เย็นมากเนาะ แช่น้ำแข็งมากนะคะ ก่อนสิมาใส่ แล้วก็ ฉีดน้ำเข้าไปค่ะ ในเม็ดยา เขย่าเขย่า ให้มันเม็ดยาละลายนะคะ ให้เม็ดเล็กยาละลายเนาะละลายแล้วเนาะ ละลายแล้วมันจะได้ประมาณ5 ซีซีค่ะ ดึงน้ำออกมานะ เนี่ยหมดแล้วนะ ดึงน้ำออกมา โอเค นี่ค่ะ ประมาณ5 ซีซี นี่เนาะ เดี๋ยวเราจะไปฉีดเลยนะ ประมาณ7มื้อค่ะบ่เกิน7มื้อมันจะเป็นสัดเลย เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่ามันจะเป็นสัดอีหลีบ่แต่ปกติเฮาใส่แล้วอ่ะ บ่เคยพลาดเนาะบ่เกิน7มื้อมันก็จะเป็นสัดทันทีเลยนะคะ เฮาขี้คร้านท่าหมูขึ้นเนาะ แบบว่าเฮาจะผสมให้มันแบบพร้อมอีกรอบนึงที่รอบแม่ที่หย่านมลงมาละค่ะ อีก4แม่เฮาจะเฮ็ดให้มันพร้อมกันเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู เฮาสิฉีดยาให้เบิ่งโอเคเนาะ ตัวนี้นะคะ คือมันบ่เป็นสัดเนาะ นี่มี2ตัว กับตัวนี้ เนาะ เนี่ยบ่เป็นสัดเนาะ เนี่ยยานมลงมาพร้อมกัน4ตัว ผสมไปแล้วผสมไปแล้วจนผ่านรอบนะคะ นี่แต่ตัวนี้มันบ่เป็นนะ ตัวนี้มันบ่เป็นวิธีเฮากระตุ้นทุกวิถีทางเนาะก็ยังบ่เป็นสัดอยู่ นะขนาดแบบอยู่ฝั่งตรงข้ามพ่อพันธุ์คักๆมันก็แบบยังบ่นั่นอยู่ นี่ เอาออกมาเดินนี่หยังแล้วนะคะเดินไปหาพ่อพันธุ์แล้วก็แล้ว เนาะ สุดความสามารถของเฮาแล้วนะคะวิธีสุดท้ายก็คือเฮาต้องฉีดฮอร์โมนให้มันเนาะ ชุดฮอร์โมนชุดละ260บาทนะคะ นี่แต่ว่าเฮาใส่ อันนี้ตลอดเนาะบ่เคยผ่านจักเที่ยนะคะไม่เกิน7วันนะมันจะเป็นสัดเดี๋ยวเฮาจะมาเบิ่งกันว่ามันเป็นสัดอีหลีบ่เนาะ
Sorry ass DJ.